ตอนนี้กลุ่มปตท.ก็ระดมความช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องโดยมีการส่งทีม PTT Group SEALs นะครับเข้าร่วมปฏิบัติการในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากนะครับเรื่องนี้ดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้งครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนท่านเปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่เกิดอุทกภัยในภาคเหนือช่วงปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะกลุ่มปตท.ได้เร่งส่งถุงยังชีพและก็ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยในหลายจังหวัดนะครับทั้งแพร่น่านสุโขทัยพะเยาพิษณุโลกและเชียงรายเนี่ยอย่างต่อเนื่องล่าสุดผู้บริหารและก็พนักงานกลุ่มปตท.ก็ได้ร่วมกันบรรจุถุงยังชีพเพิ่มเติมอีก สองพัน ชุดนะครับเพื่อส่งมอบความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนไปให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานที่ประสบอุทกภัยนะครับซึ่งความช่วยเหลือก็ประกอบไปด้วยถุงยังชีพน้ำดื่มยารักษาโรคและก็สิ่งของที่จำเป็นอาทิผ้าเปียกนะครับทำความสะอาดผิวจากสถาบันนวัตกรรมปตท.รวมยอดความช่วยเหลือนะถุงยังชีพจำนวน สองพัน ถุงน้ำดื่ม เจ็ดหมื่น ขวดนะครับก๊าซหุงต้มเพื่อใช้ในการประกอบอาหารและก็ของใช้จำเป็นต่างๆตอนนี้ช่วยเหลือไปแล้วกว่า สิบ ล้านบาทนะครับนอกจากนี้นะครับก็ได้มีการส่งทีม PTT Group SEALs นะครับซึ่งได้มีการรวบรวมพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษในการกู้ชีพนะครับที่อยู่ในกลุ่มบริษัทปตท.ร่วมปฏิบัติภารกิจกับเจ้าหน้าที่จากภาครัฐโดยมุ่งเน้นมุ่งเน้นมุ่งเน้นนะครับการลงพื้นที่ในการที่จะเข้าถึงยากนะครับซึ่งขณะนี้ก็ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จังหวัดเชียงรายจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ซึ่งถือเป็นพันธกิจสำคัญของกลุ่มปตท.ในการร่วมส่งความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆของประเทศและบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ประสบภัยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ปตท.และบริษัทในกลุ่มปตท.นะครับ เราก็ตระหนักถึง ปัญหาอุทกภัยครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ ร่วมช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาเป็นต้นมานะฮะ เรามีหน่วยงานนะครับ หน่วยที่เรียกว่าหน่วยซีลนะครับ เป็นอาสาสมัครนะฮะ ในบริษัทในกลุ่มปตท.ทั้งหมดเนี่ย มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ รู้จักการกู้ภัยนะฮะ อุทกภัยน้ำท่วมการอพยพนะครับ มีอุปกรณ์เรือท้องแบนต่างๆ ก็ลงพื้นที่นะครับ ร่วมกับทางจังหวัดทางบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เข้าไปร่วมนะครับ ช่วยแก้ปัญหาช่วยแจกถุงยางชีพอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับ